ก็คิดว่าร่วมงานได้อะไรเงี้ยไม่ได้ติดอะไร
อันนั้นวันนี้ก็คือเราสามารถเจอเขาได้ไหมหรือร่วมงานกับเขาได้ไหม
เจอได้เจอได้
แล้วเขาสามารถร่วมงานกับเราได้ไหมถ้าเราประเมินแล้ว
<laughs> อันนี้ไม่รู้ค่ะต้องไปถามเขา
แต่ไม่มีการพูดคุยกันเลยตั้งแต่
เออ
อ๋อแต่ถ้าคุยส่วนตัวไม่ค่ะแต่ถ้าเจอแบบอย่างงานอย่างเงี้ยค่ะเจอได้เจอได้
อะไรที่ทำให้เบส move on ได้
หนูก็ไม่รู้อ่ะหนูก็ move ไปแล้วอ่ะ <laughs> แบบไม่ได้เศร้าอะไร
อย่างคนรอบข้าง
เจ็บใจไหมเจ็บใจไหม
ไม่ค่ะเราโฟกัสปัจจุบันแล้วก็อนาคตแล้วค่ะดีกว่า
คนอาจจะมองว่าคู่นี้คุณหวานกันมากๆมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นยังไงบ้างมันความรู้สึกว่าแบบเสียดายหรือว่ามัน เจ็บยังไงไหมคะกับภาพที่ผ่านมา
ไม่ค่ะหนูว่ามันก็เป็นอะไรที่น่ารักดีตอนนี้ก็แบบกลับไปดูรูปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบแฟนคลับแชร์กันก็น่ารักดีค่ะ
คือเบสยังสามารถที่จะดูแบบรูปแบบนั้นได้อยู่เหมือนกันไม่ได้ติด
คือเรา move on แล้วอะเราดูได้หมดอะไรเงี้ยเราสามารถเจอได้เห็นได้อะค่ะไม่เป็นไร
อ่ะไม่งั้นพี่ถามว่าความรักที่ผ่านมามันให้อะไรกับเราบ้าง
ก็ไม่นะก็ถ้า
ไม่ให้อะไรเลยเหรอลูก
ไม่ หมายถึงว่ามันไม่ได้แบบให้จนเราแบบว่าต้องไปแบบบูลลี่คนใหม่หรือไปกลัวคนใหม่อะไรเงี้ยเราเริ่มใหม่เรียนรู้คนใหม่ดีกว่า
อ่ะ แล้วมันมีบทเรียนอะไรมาที่บอกว่าครั้งหน้าเราจะไม่ให้มันเกิดเรื่องเหตุการณ์กับครั้งนี้
โอ้ไม่หรอกค่ะหนูว่าเรียนรู้คนใหม่ดีกว่าคนเก่าก็ส่วนคนเก่า
เออ
อย่างนะตอนนี้คนรอบข้างเหมือนพยายามแบบว่าจะหาคนนู้นคนนี้มาให้อะไรอย่างเงี้ย
แนะนำ
ได้คุยกันบ้างไหมคะกับคนใหม่
พี่อะช่วยแนะนำหนูพี่ทุกคนอะ
แต่ว่าหลายคนก็เลยมองไปว่าเพราะสเปคเดิมของเราก็คือต้องหล่อขาวตรงนี้มันยังเป็นเหมือนเดิมไหม
ไม่ค่ะจริงๆไม่ได้เป็นคนแบบชอบคนหล่อหรือขาวอะไรแต่ว่าถามว่าหล่อไหมก็แบบดูดีอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้เรา
มันก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะ
ขอเปิดใจเลยไหมเบสถ้ามีคนเข้ามา
ละ ก็เปิดใจมาตลอดเลยค่ะตั้งแต่
เบสเห็นหลายคนบอกว่าตอนนี้เราเซ็กซี่ขึ้นเพราะว่าแบบประชดตรงๆอันนี้จริงไหม
ให้เขาเสียดายเล่น
อ๋อไม่ค่ะหนูแบบอยากไปตั้งนานแล้ว
อ๋อ
อยากไปตั้งแต่ตอนมีแฟนแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเพิ่งว่างค่ะก็เลยไปไม่ได้ประชดหรืออะไร
อ่ะตอนนี้ก็คือไปคนเดียว
ไปกับเพื่อนค่ะไปกับเพื่อน
อ่ะสุดท้ายแล้วมีคนเข้ามาจีบเราไหมครับ
ไม่บอก
แสดงว่ามีแสดงว่ามี
เยอะแน่
อ่ะถ้ามียิ้มทีหนึ่งมียิ้มทีหนึ่ง
หน้าเรามีพิรุธ เออ
ว้ายิ้มอยู่แล้ว
เออแสดงว่ามีอ่ะพี่พลาดหัวถูกแล้วอ่ะถ้าเขา
ไม่บอก เดี๋ยวพาดหัวเบาๆนะ
อ่ะแสดงว่ามีคนเข้ามาจีบแล้ว
ไม่มีหรอกไม่มีค่ะ
หน้าเราเลิกลักนะ เออเลิกลัก
แต่มีได้แต่มี
ไม่เราค่อยๆไปค่ะไม่รีบไม่รีบ
อ่ะแล้วคนที่เข้ามาต้องเป็นแบบไหน
ใครแบบไม่ได้แบบฟิกว่าต้องแบบไหนอ่ะก็ใครก็ได้ค่ะไม่ได้แบบไม่เป็นไร
อ่าได้ โอเคขอบคุณค่ะ
เบสกล้องนี้จ้าเบสเบสกล้องนี้นะ
เบสแล้วสรุปเขามาทีวีคือตอนที่เธออยู่